สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Lifepoints นะครับ ก็เป็นแอปทำแบบสอบถามนะครับ ถอนเงินเข้า True Money Wallet มีพวกบัตร Gift Voucher ต่างๆ นะ อ่ะโอเค มาดูในส่วนของตัวแรกรางวัลนะครับ อันนี้เนี่ยผมมาอัปเดตนะครับ ซึ่งผมแลกไปตั้งแต่วันที่ อ่ะห้าธันวาคมนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยวันที่ อ่ะหนึ่งมกราคมนะครับ ก็เป็นวันปีใหม่นะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเข้าแต่อย่างใดนะครับ อ่ะหรือว่ามันไม่จ่ายแล้ว แต่ของผมเนี่ยก็คือ ไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับ ก็มีแจ้งเข้ามาเฉพาะ อ่าที่เป็นตัวที่ผมถอนนะครับ หรือว่าผมโดนแบนแล้วถอนแล้วมันไม่มีเงินเข้าหรือยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยผม อ่ะน่าจะไม่ได้ละ เพราะว่าไปดูในกลุ่มนะหลายคนก็เจอปัญหานะ ถอนไปหนึ่งเดือนเนี่ยก็ยังไม่เข้าเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ผมว่าแอปเริ่มสุ่มจ่ายแล้วนะครับ อ่ะถ้ามันเข้าหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของแอป Lifepoints นะครับ อืม อ่ะก็มาดูในส่วนของ อ่ารายละเอียดนะครับ ซึ่งผมถอนไปก็คือ เอ้ยไม่ใช่ถอนไปวันที่ห้าธันวาคมนะครับ ส่วนแบบสอบถามเนี่ยผมน่าจะโดนแบนนะ อ่ามีเข้ามาล่าสุด ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ แล้วก็ไม่มีแบบสอบถามมาอีกเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ยังงงว่าทำไมถึงไม่มีมานะ ซึ่งผมก็เข้าเช็คเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะเป็นทำแบบสอบถามสั้นเนี่ยก็ยังมีอยู่นะ อ่ะก็จะเห็นนะครับเนี่ย อ่าแบบสอบถามสั้นที่ อ่ายี่สิบหก สิงหาคมเนี่ยก็ยังทำนะครับ สามสิบเอ็ด นะ พวกนี้เนี่ยทำปกติเลยนะครับ แบบสอบถามสั้นๆเนี่ยผมก็ยังทำนะ แล้วก็ทำล่าสุดที่ได้ สามร้อย คะแนนนะครับ อ่า สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็ยังมีมาปกตินะ อ่ะ นอกนั้นเนี่ยก็คือ ทำล่าสุดแบบสอบถามสั้นๆนะครับ สามสิบเอ็ด สิงหา นอกนั้นคือไม่มีมาเลย มาดูส่วนของการแลกรางวัลนะครับ ไม่รู้ว่าผมเจอคนเดียวหรือเปล่า อ่ะ ใครเจอบ้างนะครับ ที่เหมือนโดนแบนนะ แต่ว่าการถอนเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเจอแบบเดียวกันหมดละ อ่ะ มีถอนนะครับ แต่ว่าถอนมันมี หนึ่งร้อย นะ แต่ก่อนเนี่ยถอนขั้นต่ำมันมีที่ สองร้อย นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มี หนึ่งร้อย แล้ว ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่ามันเงินไม่เข้านะ ปกติที่ถอนมานะครับ ใช้เวลา อ่า ไม่นานเงินก็เข้านะ สูงสุดเนี่ย นานสุดเท่าที่เคยถอนก็อาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวดูประวัติการถอนกัน ประวัติการถอน ตัวนี้เนี่ยผมน่าจะถอนเกิน สิบ ครั้งอยู่นะ แลกรางวัลนะครับ อ่ะมาดูนะครับเนี่ย อ่ะดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะเจ็ดครั้งละ อ่ะ แปดเก้าอ่ะเก้าครั้งนะครับ คือถอนครั้งละสองร้อยแปดครั้ง อ่ะครั้งที่เก้าเนี่ยถอนหนึ่งร้อยนะครับซึ่ง มันยังไม่มียอดเงินเข้านะครับก็ประมาณนี้เลย นอกนั้นเนี่ยยอดอื่นจ่ายทั้งหมดนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมถอนเข้า PayPal ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยว ถ้ามันได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับถ้ามันได้เนี่ยก็คือเดี๋ยวมาอัปเดตให้แต่ถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์แทนละกันนะครับก็ประมาณนี้อ่ะโอเคในส่วนวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ